โอ้มันนี่เฮ็ดหยังกินน้อยยายล่าเอ้ยหิวข้าวแล้วเด้นี่
ถ้าสิเฮ็ดอัน น้ำพริกปลากระป๋อง ป่นปลากระป๋องบ้านเฮาล่ะแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะยายล่าค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวค่ะ มื้อนี้มีเมนู ป่นปลากระป๋องเด้อค่ะมื้อนี้ แซ่บแซ่บคันผู้ใดบ่ทันได้ลองเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า สิมีหอมแห้ง แล้วก็มีหอมต้นหอม กินกับผัก กระถินยอดกระถินมีแตงจ้ามีป่น วิธีทำก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้า ใส่พริกลงไปแล้วแต่เราชอบเผ็ดชอบบ่เผ็ด ใส่พริก เหยาะ ผงชูรสนิดนึงพอได้รู้รสชาติ แล้วเราก็โขลก โขลกให้ละเอียดคือป่นทั่วไปนี่แหละจ้าคือเราป่นปลาทูนี่แหละจ้า เราก็โขลกให้ละเอียด โขลกให้ละเอียดเลย แซ่บ ได้สอนกันจ้ะ โอ้ แซ่บเลยจ้า กะจักมากหลาย คน เฮาบ่เอาน้ำมันเด้อจ้าเฮาเอาตั้งแต่ตัวปลาจ้า แล้วก็ชิมเบิ่ง มารสชาตินะ รสชาติมันได้ส่ำใด ตะวันยายล่าน่ะ มัก เติมน้ำตาลนิดนึงเพื่อเอารสชาติจากปลากระป๋อง คันผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ แต่ว่าแล้วแต่คนมักแต่เฮาใส่แต่ว่ายายล่าว่าใส่ ตัดน้ำตาลเข้าไปมันสิออกรสชาติกลมกล่อมดีจ้า หลังจากนั้นเราก็ใส่หอมแดง จ้ะหอมแดง หอมแดง ลงไป ตำค่อยๆ ให้หอมแดงมันออกกลิ่นหอมนะคะ ออกกลิ่นหอมแล้วเราก็พอเลย หลังจากเราพอแล้ว โอ้คักความ เราก็ใส่หอม ต้นเฮาลงไปหอมใบเฮาลงไป คนคนคน บ่ใส่น้ำเด้อจ้า ยายว่าใส่น้ำแล้วมัน บ่แซ่บ อาจจะเป็น ป่นปลากระป๋อง แซ่บค่ะ รสชาติ เป็นตาแซ่บป่ะจ้า มื้อนี้มีเมนูนี้จ้าแล้วก็สิมีไก่ เมนูไก่ แม่ซื้อมาแต่หลายมื้อแล้วเวลาอบไว้จ้า เบิ่ง ทางพี่ เมนูไก่ยายล่า อบใส่กระทะยายล่าบ่มีเครื่องอบคือเพิ่น ยายลาก็เลยอบใส่กระทะ แซ่บแซ่บเลยจ้า อบขาไก่ซื่อๆ นี่คือเมนูมื้อนี้จ้า ไป ไป เข้าไปกินกัน บาดนี้ ลองกินดูมันสิแซ่บส่ำใด ไป นำมาเด้อจ้า กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเด้อจ้า มาพี่น้องมา มา กินกับข้าวเหนียวแซ่บค่ะ แซ่บคัก เด้อ ยายลาสิกินให้เบิ่ง มาตาจักมา มากิน มากินยั่วๆ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ เพิ่นสิได้เฮ็ด เพราะมันอยากคือเฮา ว่างเถอะ ไม่เห็น ไก่ด้วยจ้ะ ไก่ฮ้อนๆ อุ้ย ฮ้อน ค่ะ ผักเข้าไปค่ะ แซ่บค่ะ เป็นสีลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แซ่บ แซ่บ บางคนมักแซ่บก็ป่นปลาทูพุ้นแล้ว แต่จากแล้วว่าแซ่บก็ป่นปลาทู น้ำพริกปลาทู แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บจนบ่มีแนวสิบอก <laughs> อันก็ผัก จ้า ไปก่อนนะจ้า มื้อรุ่นยายลาสิหาเมนูดีๆ มาเบิ่ง มาเฮ็ดให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้แหน่เด้อค่ะ กดติดตาม จ้า ขอบคุณค่ะ